ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมและเชื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วมไม้ รักสามัคคีไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่กล้า เอกราชจะไม่ให้ใครคนที สยามเมือง อยากเป็นชาติทะเล พระนามประเทศไทยทะเลไม่ไทยชโย
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN.
18:01 น.มาติดตามข่าวกับดิฉัน ปรางคณิตบุญเผยจากสำนักข่าว INN ค่ะ ศาลให้ประกันตัวลุงพลตีราคาประกัน 1.8 แสนบาทกำหนด 5 เงื่อนไขค่ะ ความคืบหน้าที่ศาลจังหวัดมุกดาหารหลังนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มนำเอกสารและหลักทรัพย์ 180,000 บาท เข้ายื่นขอประกันตัวนายชัยพลวิภาหรือลุงพลผู้ต้องหาในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ โดยศาลใช้เวลาพิเคราะห์คำร้องขอให้ปล่อยชั่วคราวระหว่างสอบสวนและคำร้องขอปล่อยชั่วคราวคำคัดค้านของพนักงานสอบสวนรวมถึงคำร้องขอคัดค้านการปล่อยตัวชั่วคราวของผู้เสียหายและพยานนานกว่า 7 ชั่วโมงกระทั่งเวลาประมาณ 17 นาฬิกาศาลมีคำสั่งให้ปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างสอบสวนและกำหนดเงื่อนไข 5 ข้อ คือห้ามผู้ต้องหาหลบหนีห้ามข่มขู่พยานห้ามยุ่งเหยิงกับพยานหรือห้ามก่อเหตุอันตรายประการอื่นห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักรเว้นแต่ได้รับอนุญาตจากศาลและให้แต่งตั้งให้ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 1 บ้านกกตูมตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารเป็นผู้กำกับดูแลผู้ต้องหาเพื่อให้ปฏิบัติตามเงื่อนไขที่ศาลกำหนดโดยเคร่งครัดหากผู้ต้องหาผิดข้อกำหนดเงื่อนไขศาลจะพิจารณาสั่งเพิกถอนการปล่อยชั่วคราวหรือมีคำสั่งตามที่เห็นสมควรด้านนางสาววิตรีวงศรีชาแม่น้องชมพู่เปิดเผยภายหลังทราบคำสั่งศาลที่อนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวนายชัยพลหรือลุงพลว่าตนเองเคารพและน้อมรับในคำสั่งของศาลแต่ยังยืนยันที่จะสู้คดีถึงที่สุดพร้อมยอมรับว่ากังวลในความปลอดภัยทั้งของตนเองและพยานจึงอยากร้องขอให้มีตำรวจเข้ามาดูแลความปลอดภัยค่ะ ต่อกันที่ประเด็นการเมืองค่ะณัชชาอัดภราดรโหวตรับร่างพรบงบสวนทางกับการอภิปราย นายณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์โฆษกพรรคก้าวไกลกล่าวถึงกรณีที่นายภราดรปริศนานันทกุลโฆษกพรรคภูมิใจไทยออกมายอมรับอย่างเต็มภาคภูมิว่าตัวเองลงคะแนนแบบหนูผ่านร่างพรบงบประมาณ 65 ทั้งที่อภิปรายอย่างราชสีห์ออกมาดขึงขังให้ประชาชนเห็นมา 3 วัน 3 คืนว่าที่อยู่มา 3 สมัยวิจารณ์รัฐบาลตลอดเพื่อให้ปรับปรุงตัวแต่ 3 สมัยแล้วที่ได้เป็นรัฐบาลตลอดนับรวมกับ 7 ปีที่ประชาชนต้องเจอกับการจัดงบแบบนี้ยังมองไม่เห็นความผิดปกติอยู่มา 3 สมัยแล้วยังรับไปส่งเดชก่อนเพื่อให้การจัดงบแบบไม่เห็นหัวประชาชนอยู่ต่อไปถ้าแบบนี้ไม่ใช่เล่นละครก็เรียกว่าโหวตไร้หลักการไม่สน อะไรทำอะไรก็ได้ให้ตัวเองเป็นรัฐบาลต่อไปใช่หรือไม่ส่วนที่กรณีที่นายภราดรกล่าวถึงนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลบอกว่าขออย่าดราม่าตัวเองทำอะไรดีหมดคนอื่นทำบ้างก็บอกว่าคนอื่นไม่ดีตนอยากถามกลับไปว่าใครกันแน่ที่ดราม่าตอนอภิปรายก็บอกว่ารัฐบาลจัดงบมาแย่แบบนั้นแบบนี้แต่พอลงคะแนนโหวตผ่านกันแบบพร้อมเพรียงแต่พอโหวตผ่านแล้วก็ออกมาให้สัมภาษณ์อีกว่าทำงานยากเพราะสสไม่สามารถแปรยติเพิ่มงบประมาณได้แบบนี้ไม่เรียกว่าดราม่าจะเรียกว่าอะไร ปิดท้ายกันที่สภากาชาดไทยเปิดรับบริจาคเงินเพื่อจัดชุดทานน้ำใจไปมอบให้กับประชาชนที่ต้องกักกันตนก้าวผ่านวิกฤตโควิด -19 ค่ะ สำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยเปิดรับบริจาคเงินเพื่อจัดชุดทานน้ำใจไปมอบให้กับประชาชนที่ต้องกักกันตนผู้สูงวัยที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้และไร้ที่พึ่งเพื่อลดความเสี่ยงป้องกันและเยียวยาในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ผ่านการดำเนินงานของสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สำนักงานบริหารกิจการเหล่ากาชาดสถานีกาชาดเหล่ากาชาดจังหวัดและกิ่งกาชาดอำเภอในโครงการพลังใจ 99 บาทก้าวผ่านวิกฤตโควิด -19 โดยบริจาคเงินผ่าน QR Code e-Donation รับสิทธิ์ลดหย่อนภาษีโดยไม่ต้องขอรับใบเสร็จหรือบริจาคเงินผ่านบัญชี 1 ธนาคารกสิกรไทยสาขาสำนักสีลมชื่อบัญชีสภากาชาดไทยเพื่อภัยพิบัติประเภทบัญชีกระแสรายวันเลขที่ 001-1-34567-0 2 ธนาคารกรุงไทยสาขาสุรวงศ์ชื่อบัญชีสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยประเภทบัญชีกระแสรายวันเลขที่ 023-6-06799-0 ค่ะ จบการเสนอข่าว 18:06 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.